เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้นะครับในซีซั่นปัจจุบันเนี่ยผมได้มีโอกาสไปเจอเจออนิเมะเรื่องหนึ่งครับที่มันช่างถูกใจซะเหลือเกินเป็นอนิเมะเรื่องราวเกี่ยวกับพวกนักเขียนครับนั่นก็คือเรื่อง Kakushigoto ความลับของคุณพ่อครับซึ่งพอดูไปแล้วเนี่ยมันดีมากๆเลยนะเรื่องนี้สนุกมากเพลิดเพลินก็เลยเกิดแรงบันดาลใจขึ้นมาเลยไงครับปิ๊งไอเดียในการทำหัวข้อของวันนี้ครับก็เป็นหัวข้อเกี่ยวกับพวกนักเขียนแล้วกันหัวข้อของวันนี้เนี่ยนะครับก็คือ 7 อนิเมะที่เป็นเรื่องราวของเหล่านักเขียนจะมีเรื่องอะไรบ้างก็ไปรับชมกันเถอะนะแต่ก่อนจะไปเริ่มกันนะครับผมฝากไว้นิดนึงอย่าลืมกด subscribe กันหน่อยแล้วกันนะครับถ้าเกิดใครเข้ามาดูช่องนี้บ่อยๆนะและยังไม่กดก็กดเพื่อเป็นกำลังใจหน่อยแล้วกันช่วงนี้กำลังใจหดหายมากเอาเรามาเริ่มที่เรื่องแรกกันเลยดีกว่านะครับเป็นเรื่องที่บอกไปเมื่อกี้ไงเป็นเรื่องที่ทำให้เกิดแรงบันดาลใจในการทำคลิปวันนี้ความลับของคุณพ่อ Kakushigoto นั่นเองคือเรื่องความลับของคุณพ่อเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักของคุณพ่อนะครับผู้เป็นนักเขียนมังงะที่พยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อที่จะไม่ให้ลูกสาวตัวน้อยของเขาเนี่ยรู้ว่าตัวเองทำอาชีพเป็นอะไรครับเพราะว่าไอ้ผลงานมังงะของตัวเองที่เขาเขียนเนี่ยมันเล่นมุกต่ำทรามซะเหลือเกินไงเขียนเรื่องแนวสายฮาก็อย่างเงี้ยนะครับมันต้องมีมุกผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้างถ้าจะให้พูดก็ไม่ได้ต่ำทรามขนาดนั้นหรอกนะครับแฟนคลับมีทุกเพศทุกวัยแต่ด้วยความกังวลของคุณพ่อนะครับมันช่างหวาดหวั่นซะเหลือเกินนึกสภาพตัวเองเป็นคุณพ่อแล้วมีลูกสาวตัวน้อยดิคุณก็ไม่อยากให้ลูกสาวซึมซับอะไรพวกนี้ใช่ไหมล่ะพฤติกรรมเลวร้ายก็เลยเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาไงคุณพ่อที่พยายามจะปิดบังตัวเองอย่างสุดความสามารถแต่ก็มีเรื่องชวนให้มาประสบพบเจอกับลูกสาว and the gang เป็นประจำก็พยายามหลีกเลี่ยงนั่นแหละนะครับน่ารักมากน่ารักนะคู่พ่อลูกคู่นี้เนี่ยลูกสาวเนี่ยก็ดีมากครับเป็นหนูน้อยไร้เดียงสาเลยอยู่กับคุณพ่อพอดูเรื่องนี้แล้วอยากจะมีลูกสาวสักคนเลยอะไรอย่างเงี้ยเลยครับคือเพิ่งออกมาไม่กี่ตอนเองนะแต่ก็อินขนาดนี้แล้วครับมันสนุกนะลองไปสัมผัสกันเองแล้วกันติดตามได้เลยกำลังฉายอยู่ด้วยใช่ไหม เอาเรามาที่เรื่องต่อมาเถอะนะครับต้องบอกว่าเป็นเรื่องแนวนักเขียนที่จริงจังที่สุดแล้วของวันนี้เลยก็ว่าได้ครับนั่นก็คือเรื่อง Bakuman วัยซนคนการ์ตูนใช่ไหมล่ะจริงจังที่สุดแล้วตื่นจะเรียกว่า The King ก็ได้มั้งไกลๆนะครับคือเรื่อง Bakuman เนี่ยก็เป็นเรื่องราวของเพื่อนสองคนครับเพื่อนหนุ่มที่มีความฝันอยากจะเป็นนักเขียนการ์ตูนก็เลยร่วมมือกันไงร่วมมือกันเพื่อเป็นนักเขียนซึ่งคนหนึ่งก็ทำหน้าที่เป็นคนวาดครับส่วนอีกคนหนึ่งก็ทำหน้าที่เป็นคนเขียนคนแต่งเรื่องก็เหมือนกับอาจารย์ผู้แต่งเรื่องนี้นี่แหละนะครับที่มีทั้งคนวาดและก็คนแต่งแบ่งแยกกันทำงานเป็นของตัวเองไปดู functional ดีใช่ไหมล่ะแต่ว่าหลังๆยุคหลังๆนี่ก็มีอาจารย์ที่วาดกับเขียนเรื่องแยกกันเยอะแยะมากมายแล้วแบบเอา light novel มาทำเป็นมังงะนี่ก็แยกกันเหมือนกันใช่ไหมล่ะกลับมาที่เรื่อง Bakuman เนี่ยนะครับคือมันเป็นเรื่องที่สื่อความในของการเป็นนักเขียนการ์ตูนในจำนี่มันออกมาได้ดีมากนะว่าต้องประสบพบเจอกับเรื่องแล้วก็ปัญหาอะไรบ้างในตอนทำงานครับมีทั้งการจัดอันดับผลงานใช่ไหมล่ะตอนตีพิมพ์รายสัปดาห์เนี่ยมันต้องมีการแข่งขันกันครับถ้าเกิดอันดับตกมาอยู่ในโซนท้ายตารางเกินเกณฑ์นานๆมากเท่าไหร่เนี่ยก็มีโอกาสเสี่ยงจะโดนตัดจบมากเท่านั้นครับคือมันเป็นการแข่งขันไง ranking manage งานมากดูโหดร้ายนะแล้วก็ความสัมพันธ์ของเรานักเขียนการ์ตูนที่อยู่ในค่ายครับที่รู้จักกันมันก็ต้องมีเรื่องราวต่างๆใช่ไหมล่ะต้องมีปัญหากันต้องมีการก่อดราม่าเกิดขึ้นครับไม่งั้นไม่สนุกและปัญหาที่พวกนักเขียนเจอก็มีด้วยเหมือนกันครับอย่างแบบทางบ้านไม่สนับสนุนอะไรเงี้ยไอ้สองพระเอกเนี่ยก็แบบปัญหาเยอะมากเหมือนกันแต่สนุกมากนะสร้างแรงบันดาลใจได้ดีเลยแหละครับเรื่อง Bakuman เนี่ยถึงจะไม่ได้แบบว่าเดินสายนักเขียนการ์ตูนนักวาดภาพอะไรแบบนี้ก็สามารถสร้างแรงบันดาลใจได้นะดูแลเติมเต็มไฟในการทำงานเลยครับใช่ไหมแต่มาที่เรื่องต่อมาเถอะนะครับเอาเป็นเรื่องแนวนักเขียนการ์ตูนแต่ว่าเป็นสายฮาบ้างดีกว่ามังกะกะซังทู Assistant ซังทูคุณนักเขียนสุดป่วนกับคุณผู้ช่วยสุดแก่นคือเรื่องคุณนักเขียนกับคุณผู้ช่วยเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวของพระเอกครับนักเขียนชายหนุ่มที่เป็นนักเขียนการ์ตูนที่มีนิสัยหลุดซะเหลือเกินเป็นนักเขียนที่มีจินตนาการล้ำเลิศมากแถมยังเปิดเผยความในใจแบบสุดๆด้วยนะกับเหล่าผู้ช่วยสาวๆใสๆน่ารักน่ารักหลากหลายสไตล์และนิสัยที่อยู่เคียงข้างกายตลอดเวลานะครับคอยมาช่วยงานพระเอกไงช่วยในการทำมังงะช่วยในการเสริมสร้างจินตนาการเรื่องรามกในสมองพระเอกให้เป็นความจริงได้คอยสร้างแรงบันดาลใจให้กับการทำมังงะของพระเอกนั่นแหละนะครับด้วยความที่พระเอกเนี่ยมันหลุดมากนิสัยก็หื่นเหลือเกินและเปิดเผยไปสุดๆแต่ก็ตามสไตล์คนเขียนเรื่องนี้นะครับดูลายเส้นก็น่าจะรู้แล้วว่าคนเขียนมันเขียนเรื่องแนวแนวนี้เป็นประจำอยู่แล้วคุ้นมากใช่ไหมล่ะลายเส้นนี้เขาเขียนหลายเรื่องเหลือเกินและแถมทำได้ฮาด้วยนะฮาทุกเรื่องด้วยล่าสุดก็เขียนเรื่องใหม่อีกแล้วก็ดีนั่นแหละนะครับอาจารย์เนี่ยมันเหมาะกับเขียนเรื่องแนวสายฮาไงส่วนเรื่องนี้ก็ใช้ได้นะครับฮาดีเราไปดูแล้วกันถ้าเกิดใครยังไม่เคยดูแต่ไม่รู้หาดูได้ที่ไหนนะเราไปหาดูแล้วกันผมเชื่อมั่นในความสามารถของเรานักผจญภัยทุกคนว่าหาได้อยู่แล้วมาที่เรื่องต่อมาเลยดีกว่านะครับเอาเป็นเรื่องแนวนักเขียนซิทคอนมาดีกว่าน้องสาวผมเป็นอาจารย์ Eromanga-sensei รู้สึกว่ามาอีกแล้วหลังๆนี้โผล่มาบ่อยเหลือเกิน Eromanga-sensei เนี่ยคือเรื่องน้องสาวผมเป็นอาจารย์ Eromanga-sensei เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวของพระเอกครับที่ทำงานเป็นนักเขียนนิยายได้ดีมากนะจริงจังได้เดบิวต์งานด้วยแต่ว่าเขาคนนี้เนี่ยนะครับมีน้องสาวอยู่ครับน้องสาวที่อาศัยอยู่ด้วยกันแต่ว่าเป็นน้องสาวไม่แท้นะได้รับมาจากการที่พ่อแม่แต่งงานใหม่ไงแต่ว่าคุณน้องสาวที่ได้รับมาเนี่ยนะครับมีนิสัยประหลาดประหลาดอยู่เธอคนนี้เนี่ยเป็นยายหื่นตัวน้อยครับน่ารักฮิคิโคโมริเก็บตัวอยู่แต่ในบ้านอยู่ในห้องเล็กๆอย่างเดียวไม่ค่อยออกไปไหนไม่เจอผู้คนอะไรเลยไปโรงเรียนก็ไม่ไปครับขนาดแม้แต่พระเอกที่อยู่บ้านเดียวกันก็แทบไม่เจอหน้าเลยพี่น้องคู่นี้เนี่ยแต่พระเอกนี่นะครับก็ได้ไปรู้ความจริงเข้าครับว่านักเขียนผู้เป็นคนวาดภาพประกอบนิยายให้กับเขาครับแล้วก็เป็น partner ของเขามาตั้งแต่เริ่มเดบิวต์เนี่ยอาจารย์ Eromanga-sensei คนนั้นครับก็คือน้องสาวตัวน้อยของเขานั่นเองเสียงราบเรียบเหลือเกินไม่ตื่นเต้นแล้วรู้สึกว่าพูดบ่อยจนแบบว่าไม่มี inner แล้วครับก็ตามพล็อตเรื่องสไตล์น้องสาวนั่นแหละนะต้องมีสาวๆคนอื่นเข้ามาครับมีนักเขียนคนอื่นๆเป็นสาวๆเข้ามาทำความรู้จักกับพระเอกสนิทชิดใกล้ชิดเชื้อกับพระเอกหลงเสน่ห์พระเอกขึ้นมาแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถต้านทานพลังของน้องสาวได้อยู่ดีก็มันเป็นเรื่องแนวน้องสาวนี่นะมันไม่มีทางต้านทานพลังน้องสาวได้หรอกความเป็นนักเขียนแค่ส่วนเสริมของจริงก็คือความเป็นน้องสาวเอาเรามาที่เรื่องต่อมาเลยดีกว่านะครับเอาเป็นแนวโลลิยูริทำกิจกรรมมาดีกว่าแต่เป็นกิจกรรมนักเขียนการ์ตูนนะนั่นก็คือเรื่อง Comic Girl โลลินักเขียนการ์ตูนคือเรื่องโลลินักเขียนนี่นะครับก็เป็นเรื่องราวของเหล่ายูริครับที่อาศัยอยู่ในหอพักนักเขียนการ์ตูนหญิงร่วมกันเพื่อที่จะให้พวกนักเขียนการ์ตูนรุ่นเยาว์ผู้หญิงผู้หญิงเหล่านี้นะครับมีปัญหาอะไรก็จะได้ปรึกษากันไงช่วยกันช่วยเหลือกันฝ่าฟันกันคือสำนักงานบริษัทนี้แบบทุ่มเทให้กับความเป็นยูริมากนะมีหอพักหญิงโดยเฉพาะเลยแล้วแถมยังปั้นนักเขียนการ์ตูนตั้งแต่ยังเป็นเด็กน้อยด้วยนะแต่ก็นะอย่างที่เขาบอกนั่นแหละครับเขาบอกอยู่แล้วไงในเรื่องว่า เด็กเหล่านี้มันเป็นคนที่มีพรสวรรค์ครับส่วนเรื่องนี้ก็เป็นไปตามวัฏจักรสมการเรื่องแนวยูริทำกิจกรรมทั่วไปนั่นแหละนะครับก็เน้นไปที่ความน่ารักสานสัมพันธ์ของเหล่ายูริเหล่านี้ skinship ทำกิจกรรม slice of life กันไปวันๆเอาไว้ดูตอนไม่มีอะไรดูไงแต่ถึงพูดอย่างนั้นมันก็มีแทรกเรื่องเกี่ยวกับการ์ตูนมาบ้างอะครับไม่บ้างเยอะเยอะในระดับหนึ่งใครชอบแนวนี้แนวยูริบวกกับความเป็นแนวนักเขียนการ์ตูนนี่ก็ลองไปดูแล้วกันนะครับน่ารักมากๆบวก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 เลยเอาเรามาที่เรื่องต่อมาเถอะนะครับเอาเป็นสายฮาอีกเรื่องหนึ่งเลยแล้วกัน Gekkan Shoujo Nozaki-kun ครับฮามากด้วยนะคือเรื่องโนซากิคุงเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวของพระเอกกับนางเอกครับนางเอกเป็นยายหัวส้มขี้มโนหัวดอกไม้มากน้องเนี่ยรวบรวมความกล้าไปสารภาพรักกับพระเอกครับโนซากิคุงชายหนุ่มที่แบบว่าตัวสูงนิ่งๆสายคูลๆนิดๆนะครับมาดเข้มแต่แม่งดันเข้าใจผิดไงว่าเธอคนนี้เนี่ยนะครับเป็นแฟนโชโจมังงะรายสัปดาห์ที่เขากำลังวาดลงนิตยสารอยู่คือเป็นการเข้าใจผิดที่แปลกมากนะแต่ว่าเธอก็พูดกำกวมด้วยแหละนะครับก็เลยทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาไงครับคือโนสกิคุงเนี่ยก็รู้จักเธอคนนี้อยู่แล้วไงเพราะว่าเขาเนี่ยเล็งเธอไว้แต่ว่าไม่ได้เล็งเธอในแง่ชายหญิงนะคือพระเอกเนี่ยมันเห็นความสามารถในตัวเธอครับว่าเธอเนี่ยมีความสามารถในด้านศิลปะมากครับเรื่องการวาดลงวาดรูปอะไรพวกนี้เลยให้ความสนใจเธอพอเธอเนี่ยมาบอกว่าเป็นแฟนมังงะของเขาเนี่ยครับเขาก็เลยให้มาช่วยงาน <laughs> คือฮามากสงสารนางเอกเหลือเกินโนสกิคุงนี่แม่งไม่น่าวาดโชโจมังงะได้เลยครับเพราะว่าเป็นคนที่แบบว่านิ่งมากแต่พอวาดออกมาแล้วก็ดันดีซะอย่างนั้นน่ะส่วนน้องเนี่ยนะครับผู้หญิงเนี่ยนะครับก็สมองลาเวนเดอร์มากความคิดสวยงามเหลือเกินเอาไว้ตบมุกได้อย่างดีเลยเราไปดูแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากได้สายฮาแล้วก็แล้วเป็นเรื่องเกี่ยวกับนักเขียนซึ่งมันทำให้เพลิดเพลินได้จริงนะเรื่องเนี้ยต้นฉบับจบหรือยังก็ไม่รู้นะใครรู้แล้วก็ช่วยพิมพ์คอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วกันนะครับอยากรู้มากว่าจบยังไงเรื่องนี้ว่าลงเอยกันยังไงคู่แต่ละคู่เนี่ยเอาเรามาที่เรื่องต่อมาดีกว่านะครับเป็นเรื่องแนวซิทคอนนักเขียนอีกแล้วครับนั่นก็คือเรื่องพี่น้องหน้าเบี้ยวหัวม่วงน้องสาวคนที่ผมชอบนะไม่ใช่น้องสาวคนนี้สักหน่อยคือเรื่องนี้นี่นะครับก็เป็นเรื่องราวของพระเอกที่เป็นนักเรียนมัธยมครับผู้ที่มีความฝันอยากจะเป็นนักเขียนนิยายให้ได้แต่ว่าช่างเขียนเรื่องได้อย่างไร้ความสามารถซะเหลือเกินซึ่งมันตรงกันข้ามกับคุณน้องสาวมากที่ช่างสวยแล้วก็ perfect ครับเรียนเก่งหน้าตาดีแถมเป็นประธานนักเรียนด้วยนะคือทำอะไรก็ดีไปหมดครับแน่นอนว่าเขียนนิยายก็ดีเช่นกันขนาดเขียนนิยายเล่นๆด้วยนะเขียนได้ดีจนขนาดได้รับรางวัลตีพิมพ์เป็นผลงานแถมยังได้ทำเป็นอนิเมะคือพรสวรรค์สูงจริงๆแต่ด้วยเรื่องราวที่คุณน้องเขียนลงไปเนี่ยนะครับมันช่างระบายความเป็นบาคอนของตัวเองออกมาซะเหลือเกินทำให้ไม่สามารถออกรับหน้าเป็นนักเขียนเองได้ครับก็เลยให้พระเอกเนี่ยที่เดิมทีก็อยากเป็นนักเขียนอยู่แล้วแต่ความสามารถไม่ถึงไงออกรับหน้าเป็นนักเขียนแทนครับแล้วเป็นไงต่อนั่นแหละก็ต้องมีสาวๆนักเขียนมากหน้าหลายตามาใกล้ชิดกับพระเอกดิครับคุ้นๆไหมตามสไตล์เลยครับเรื่องแนวซิทคอนก็อย่างเงี้ยแหละสุดท้ายก็ไม่สามารถต้านทานพลังน้องสาวได้อยู่ดีครับแล้วก็ได้พ่ายแพ้ไปในที่สุดน่าจะเป็นอย่างนั้นนะตามสเต็ปเรื่องแนวน้องสาวนั่นแหละนะครับส่วนวันนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย